สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบของอีกเนาะกับโยพันล้าน channel มื้อนี้เฮามา หยังก็แกงหน่อไม้ดอง
แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้มใส่
ใส่หยังล่ะ
ไก่ครับใส่ไก่นี่ครับ
นี่ใส่ถ้วย
ครับอันใส่ไก่แล้วก็ใส่ถั่วนี้ครับนี่ เอามา จากร้านพี่สาวเนาะ เพิ่นก็ให้มาแล้วก็
มีแต่แนวส้มอันนี้ก็ส้มผัก
อันนี้ก็ส้มผักนี่พี่น้อง นี่ส้มผักกาด ครับ ก็นี่เนาะข้าวเหนียว สู้หลบมาหน่อย20 บาท
เพิ่นจกให้
ยิ้ม
หลายเติบมื้อนี้เพิ่นจกให้เพราะว่าจกเองบ่จกหลาย
เอาไม่ได้ มาเอามาสแต็กกันพี่น้อง สแต็กแดกห้างนะห้องนี้
วันนี้ไม่ได้สวยข้าวนะเนี่ยเอาออกจาก
โอ้ย
อันนี้โลดออกจากหวด
เอาจะ มันมาสั่น จกให้โหลดทีนี้ ทำยังไง นี่บ่มีแก้วจำ
อันนี้นี่เอาอันนี้เอาช้อนขวดเอาโลด
อ๋อ แล้วต้องแก้วพริกป่น
เฮ็ดมาทีละสวยหน่อยนะ ลืม
เดี๋ยวให้แก้วพริกป่นก่อน
ให้อยู่จักหน่อย ลืมบอกว่าปลาแดกเบิดใส่น้ำปลาแทนอย่าใส่หลายเด้อมันเหม็นอย่าสิจ้ำน้ำอยู่ การบอกว่าอย่าใส่หลายพร้อม อยากกินอยู่ได้หมักพริกอันสดก็ได้แต่หากย้านมันเจ็บท้องแหม สดมาใบก็หมักอันส้มผักนี่แหม
นี่แก้วพริกป่นพี่น้อง จุจุจุเอามาจำ ขวดอันนี้ใส่ผสมไปแล้วเนาะ
ไปเลย มันจะไปสั่งกับปุ๊กมาไว้ใส่
ข้ามเขาดีลงให้เนี่ย นั่นแหละ เนี่ย พร้อมจะสแต็กเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็
เลี้ยงกันมาเห็นอย่างนี้คือไว้จังค่ะ
บ่มีอย่างไรพี่น้องกินซ้ำที่มี ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วเนาะบ่ต้อง อลังการงานสร้าง
ละมื้อมาก็หาได้กินคาบเดียวพอ
แม่น มื้อนี้ก็
คาบที่สองก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมื้อแลง ดูดมือซะ
เอามาแกงขายเพิ่นก็เอาผักกันกาดอัน อิหยังก็บ่เว้าผิดโอ๊ย ทำไมอะ ทำไมดองอันใหญ่ๆอะ ตั้งใจคืออยากอันนั้น คืออยาก ซุปน้ำมันสมว่าสิไปเอาซื้อมาซุปน่ะ
ผักกาดดองเลยพี่น้องแซ่บอะ
พอดีเพิ่นส่งอันไลน์มาให้ แกงหน่อไม้มาค่ะ เอ้ย งวดมื้อน่ะ
มีแต่แนวแสลงของผมเนาะผมเป็นโรคเกาต์พี่น้อง แต่ก็ เก้าก็เก้าเถอะ ให้มันเลยฮอด10พู้นล่ะ นี่ครับ
มีแต่แนวผิด
หน่อไม้นี่ก็ผิดเด้อเก้า ไก่ก็ผิดครับเนี่ยผิด ผักกาดดองก็ผิด แต่ กินคือเก่า
ทำอะไรก็ผิดนะ
แม่น
สแต็กหยังก็ผิด
แซ่บอยู่ คือบ่ถามเพิ่นว่าเพิ่นใส่ผงชูรสจักช้อนนี่
เอาใส่
แซวเล่น
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
มื้อนี้บ่มีแรงยำผักพี่น้อง ยำผักซุมื้อเจ็บแข้ว
มักย่องคักหลายปากซาเบิด
ว้าย
เขาก็กินอันนี้
ผักขะแยงเนาะพี่น้อง
มันเผ็ด ยามกินแล้วแซ่บขึ้นมา
นั่นน่ะอร่อยปากลำบากตูด แซ่บอยู่แต่ว่า เสียอย่างเดียวพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำหน่อยโพด
พอดีแหละ ยามเอาใจน้ำยามให้หลายปานใดก็บ่เห็นสดเด้อ
ไม่
สดเนี่ย
โอ้ นี่ไอ้ กึ๋นบ่เนี่ย บ่มันกึ๋นว่ะ
มันบ่มีบ่กึน
เป็นคนบ่มีกึ๋นพี่น้องก็หาแต่กึ๋นไก่กิน
อยากรู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเวลา มากรุงเทพเพิ่นคือบ่เอิ้นว่า ไตไก่ บ้านเราเอิ้น เขาเอิ้นแต่ไตไก่ไตไก่มาอยู่กรุงเทพเพิ่นว่ากึ๋นว่าซั้นเอ้า บ้านนอกบ้านนอกเดะ อีหลีบ่รู้อีหลีแต่เราเรียกกึ๋น กึ๋นคือหยังวะ ย่างกึ๋นกึ๋นย่างว่าซั้นเอ้า บ่เข้าใจคือหยังวะกึ๋น ยังรู้ที่มาเนาะอันหนึ่งที่ยังบ่รู้ที่มาของการเอิ้นกึ๋น
แม่น
ผู้ใดรู้ก็ มาบอกแหน่เด้อ บ่รู้อีหลีว่าเป็นหยังอั่นไตไก่เพิ่นคือเอิ้นกึ๋น ยามแต่ละอย่างเอิ้นอยู่ไต
พออย่างแล้วเอิ้นกลืน
ว่าถ้าสุ
<laughs> โอ้เสียงรถพี่น้องโอ้ยยังดังเลย
แต่อยู่บ้าน ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้กินเดะไตไก่อั่นยามอั่นเพิ่นนั่นเฮ็ดไก่กิน ไก่บ้านเรา เขา
ผู้เฒ่าขี้ตั๋วเด็กน้อย มันของแซ่บมันย้านเด็กน้อยแย่งกินนะ
ไตไก่อั่นพันธุ์ไก่อันนี้มันบ่แซ่บคือไก่บ้านเราแหล้ว มันเป็นบ่นัวบ่หอม
คิดเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ พริกสดเม็ดพริกก็บ่กล้ามากินก็มีย้านแสบท้อง มันมีแต่แนวร้อนมีแต่แนวร้อนท้องอะ
โอ้ เขาบ่แย่งกินอั่นกับพ่ออยู่แนวเดียว
อิหยังอะ
ตีน
โอ้ย
กินไก่บ้านมันบ่มีแนวกิน
มันแข็ง
มันบ่ได้คือกินไก่พันธุ์เดะ มันแห้ง
แม่นอยู่มีแต่กระดูกโอ้ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
อั่น ตับ ตับเอยไตเอยแย่งพ่อกิน <laughs>
นี่ ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเบิ่งโอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องนี่ มันอันยาวโพดคือบ่ใส่ทั้งหม้อมาเลยครับ
ไม่ พ่อเพิ่นบ่พ่อกับแม่เพิ่นบ่ห้ามพ่อแม่เรือนเขาแต่ว่าเพิ่นสิบอกไว้ เพิ่นสิว่าคำโบราณอันนี้มา แต่เพิ่นบ่ถืออิหยังเพราะว่า มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับคำเว้าดอกมันขึ้นอยู่กับคน
คิดเบิ่งนี่พี่น้อง ตับไก่กึ๋นไก่เพิ่นห้ามให้กินเนาะแต่ตับมันบ่ห้ามดอกกึ๋นน่ะห้ามของแซ่บเด้ แต่ว่า สิ่งที่เพิ่นย่างให้กินอิหยังรู้บ่ หัวไก่งึดหลายไผสิไปกินได้เพิ่นว่ากินหัวมันสิตื่นเช้ามันสิตื่นเช้าคือไก่โอ้ย
อืม
ตื่นสายคือเก่า
มันห้ามเขาไว้
แต่มันก็แซ่บแซ่บอยู่เพิ่นย่างใส่เกลือเนาะหอมๆเนาะ กินกับข้าวนี่ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆนี่ข้าวเหนียว ปั้นหนึ่งเนาะกับหัวไก่หัวหนึ่ง ข้าวเหนียวเบิกต้นไก่อะกินตรงนี้
บ่เคยกินเด้อ บ่เคยกินหัวไก่
เดี๋ยวถามอีกอย่างหนึ่ง ปากเป็ดทอดเนี่ย ปากเป็ดคือทอดได้เหรอบัดปากไก่เพิ่นคือบ่มาทอดพี่น้อง
<laughs>
อันนี้เลยสิ่งที่ผมข้องใจอยู่ซุมื้อนี้ เราบ่กล้าถามแม่ค้าพ่อค้านะ ย้านถูกสโควตาเพิ่น
ก็เฮ็ดขายเป็นเจ้าแรกที่ละมึงก็ได้
สิมีคนกินบ่ล่ะฮึ ปากไก่ชุบแป้งทอดนี่ เออเนาะ <laughs> ปากเป็ดมันแพงเลยเนาะ
โลละ300กว่า
พู้นน่ะ
เนื้อสัตว์ช่วงนี้บ่เฮ็ดบ่ค่อยเอามา
เพิ่นบ่ซื้อบ่
อยาก
เป็ดนี่กินได้ทุกส่วนของร่างกายยกเว้นขนพี่น้อง กับเล็บมันเด้อ ตีนมันก็แซ่บกว่าตีนเป็ดเนาะ ตีนเป็ดเป็นแปะๆเนาะ ผมว่ามากก็อยากกินเนาะอยากกินไอ้ เนื้อเป็ด ที่เจ้าของเอามาเฮ็ดนั่นน่ะ
มาลาบ
เออเอามาลาบ ในรสตัดมีบ่
เราเดี๋ยวเอามาแล้ว อันนั้นเอามาทุกส่วนเป็ด ช่วงนี้บ่ได้เอามา มันมีจักส่วนอ่ะ
แต่ว่า เป็ดนี่ เราบ่มักกินอย่างหนึ่งบ่มักกินไส้มันเหม็น
บ่มักเลย
โอ้ไส้เป็ดนี่ต่างจั่งใดก็เหม็นเด้อพี่น้อง คุณเป็นจั่งใด
มันต้องอันนั้นเด้ เราตุ๋นน่ะ ตุ๋นพะโล้ใส่มันน่ะ เฮ็ดเป็นพะโล้อะ เฮ็ดเป็นน้ำพะโล้ใส่มันเขามักกินเด้ตอนนั้น อันนี้มักไปซื้อมากินเนาะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันแพงเด้อ
สมัยของยังบ่แพงหลาย ถุงละ30-40 บาท ใส่กับอัน ใส่ก็ปลายปีกมัน อันนี้ใส่กัน ก็อันนี้ใส่กัน
เราอยากลองซื้อปลาดุกย่างอยู่ร้านมันมากินอยู่ ปลาดุกย่าง ย่างแซ่บ แต่ร้านอื่นบ่กล้าซื้อหรอก
อยากเอาไปเอามาล่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมากินอีกตัวหนึ่ง
หม้องใด
มันไปบ่ทันลูกค้าแล้วลูกค้าเราออกไปก่อนเบิด
มื้อนี้มีอยู่
มีอยู่ครับ เพิ่นเอามาย่างเทื่อละ10ตัวเองเพิ่นว่า
ไอ้ยังก็อยากช่วงนี้พี่น้อง
แม่นพี่น้องซุมื้อนี้
คือเล่นของเงินหน่อย
ขายของยากยากนี่ผมบ่ได้เว้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวเราก็สมัยแต่กี้ก๋วยเตี๋ยวขายดีดี ผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวนี่คือได้กำไรแต่ว่าซุมื้อนี้เนาะ นั่นล่ะ ก็ ส่ำที่เห็นที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องมาเบิ่งล่ะเนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ซุมื้อนี้ ขายยาก จักมันคนประหยัดเงินหรือมันจั่งใดซุมื้อนี้
อย่าง รวมกัน
ผมบ่ค่อยกิน บ่ค่อย
มันเป็นหยัง เขาคืออยากไหม
คือผม ท้องผมบ่ค่อยดีพี่น้องเวลากินหยังเข้าไปนิดนิดหน่อยหน่อยจั่งซี้ โอ๊ย แล่นเข้าห้องน้ำ ย่างเข้าบ่ทัน เนาะ แต่ว่าหาก มักกินก็เลยมักกินพวกอิหยังเกาะพวก ตำสะท้อนที่เพิ่นเฮ็ดมาให้กินมื้อนั้น แซ่บ ซดเอาซดเอาตั่วบาดนี้ มีผลทันตาไม่ถึงชั่วโมงหั้นนะ
เรากับคนท้องบ่ดีว่าหยัง
โอ้
ถ้าว่าหนักหนาอีหลีบ่เป็นหยังดอก บ่เคยเป็นหยัง มันจะบอกว่าเป็นอยู่แนวเดียวคือกินหลาย กินหลายได้ฮาก
อิหยังมัน
กินหลายจนได้เข้าโรงบาล เว้าให้คนน้อยไผฟังค่ะบ่แม่นพี่น้องอันเอื้อยอ้ายเจ้าของ แต่บ่มีผู้ใดเชื่อนะว่าเขากินหลาย อิ่มแล้ว อิ่มบ่ล่ะ
ยิ้ม <coughs> บ่อิ่มบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> สิแตกก๋วยเตี๋ยวตัวเองเดี๋ยวมื้อแลงนี่ เบิ่งก่อน สิถ่ายในการสิแตกก๋วยเตี๋ยวให้เบิ่งมื้อแลงนี่บ่ได้ถ่ายมา 3-4 มื้อแล้วพี่น้องในการสิแตกก๋วยเตี๋ยวนะ อาจจะถ่ายอยู่บ้านพุ่นล่ะ อาจจะถ่ายอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งให้ลุงเบิ่งการ์ตูน
ถ้ามันสมพักคันเองกล้าทนนานมั้ง เอาหนังสือ เพิ่นรับเข้ามาบ่กล้ากิน บ่กล้ากินน้ำปานใด ปกติแล้วสิซดน้ำ
กินสุดกินอีกทีนี้ กินส่ำนี้ล่ะ บ่กล้ากินหลาย ว่า
ย้านเจ็บท้องหรือย้านเจ็บตีน
โอ๊ยย้าน อันเจ็บท้องบ่ปานใดดอกพี่น้องมันเป็นหยังพอนั่นได้อยู่ เจ็บตีนนี่ติอารมณ์เก่านี่ ว่า บ่ย้านก็คือย้านคือเก่าแหละพี่น้อง บ่ค่อยสิกล้ากินปานนี้เนาะเพราะมันเป็นมาแล้วมันลำบากว่ะ เคยเป็นอยู่เทื่อหนึ่งเป็นแบบหนักๆเลยพี่น้องเอ้ย จนเมียได้อุ้มเอาย่างบ่ได้ <laughs>
บ่ได้อุ้มกูลาก
อืม อืม เออก็เป็นหนักๆเทื่อหนึ่งโอ้ยเกือบตาย สิเข้าห้องน้ำก็จนได้ตูดไปเอา โรคเกาต์มันทรมานอีหลีพี่น้อง บางคนว่าโอ้ยโรคเกาต์มันสิขนาดนั้นเนี่ยโอ้ หนักพี่น้องผมบอกตรงๆว่าโรคเกาต์นี่คือ หนักเลยผู้ใดบ่เป็นนี่บ่รู้ดอกเนาะ อันนี้หยังช็อกโกแลต
อืม
นี่นะพี่น้อง
น้ำตาลสดบ่มีมื้อนี้
เราก็ต้องกินช็อกโกแลตเนาะ บ่เอายี่ห้อเพิ่นออกดอกเดี๋ยวมันสิเป็นการโฆษณาให้เพิ่นโพด เราต้องจำยี่ห้อเพิ่นไว้ แต่ก็นั่นล่ะ กินก่อน
ขนมก็มี
ขนมบ่
ยังหายเลย เฮือนอื่นเวลากินข้าวก็สิมีของหวานตบท้าย แล้วเฮือนเขามีบักส้มตบท้าย <laughs> เอาอีหลีเด้ เฮือนน่ะ แม่นเลามักบักส้มก็เลยกลายเป็นว่าเขาบ่มักกินของหวานปานใด มีแต่ของส้ม
ของหวานนี่ซื้อมาลอดช่อง แต่มื้อหน้าจะซื้อมากินอีกก่อนเนาะ ลอดช่อง ว่าแต่มื้อหน้าเว้ามาโดนนั่นล่ะ
แล้วซื้อถุงใหญ่มาติล่ะ มีแต่ถุงใหญ่ๆ จั่งซั้นบ่
แม่น ก็ส่ำนั้นล่ะ เขามากิน ลูกเขาก็บ่กินนำ เขาก็กินเอง เอาไปให้ป้าลาวกินพร้อม ลูกเจ้าของ
ซื้อขนมมาเฮ็ดก็มีแต่ถุงใหญ่ๆ มันก็เลย
ก็เฮ็ดนั่นแหละ เฮ็ดแล้วก็กินไปเรื่อยๆ ลอดช่องถึงลอดช่องมันก็กินได้เรื่อยๆ นะ มันบ่คือไอ้ลูกสาคูเด้ สาคูนี่กินได้อิ่ม อิ่งติ่งเลย แต่ลอดช่องมันกินได้เรื่อยๆ นะพี่น้อง ยิ่งใส่แตงไทยเนาะ ซุมื้อนี้หาแตงไทยยากยาก อันที่นี่ก็บ่มเอา แตงอ่อนเอามาบ่มเอา มันเลยบ่หวาน แต่มัน นั่นล่ะ มันบ่แซ่บคือจั่งมันสุกคาเครือเนาะ บ้านเรามักเอาแบบสุกคาเครือมาเฮ็ด มันหวาน โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้มื้ออื่น เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสแต็กอีก แต่บ่ฮู้สิสแต็กหยังมื้ออื่นเนี่ย บ่ซั้นก็มื้อแลงน่ะสิสแต็กก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ